สวัสดีค่ะผู้ฟังสถานีวิทยุกระจายเสียง 912 สำนักงานพัฒนาภาค 4 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนามาติดตามภารกิจของหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาค่ะกองบัญชาการกองทัพไทยหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาโดยสำนักงานพัฒนาภาค 4 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาพร้อมด้วยจิตอาสา 904 และกำลังพลจิตอาสาพระราชทานของหน่วยร่วมกับอำเภอตะโหมดและเทศบาลตำบลตะโหมดส่วนราชการผู้นำชุมชนนักเรียนและประชาชนจิตอาสาในพื้นที่รวมทั้งสิ้น 300 คนดำเนินการปรับปรุงฝายมีชีวิตช่วยกักเก็บน้ำในช่วงหน้าแล้งช่วยชะลอน้ำไม่ให้เกิดน้ำท่วมรุนแรงในช่วงฤดูฝนและช่วยรักษาความชุ่มชื้นของระบบนิเวศของชุมชนพร้อมทั้งสนับสนุนน้ำดื่มในการจัดกิจกรรมจำนวน 400 ขวดเนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว 28 กรกฎาคม 2566 โดยมีนายชัชลิตบุญสิรินายอำเภอตะโหมดเป็นประธานในพิธีณฝายมีชีวิตวัดตะโหมดหมู่ที่ 3 ตำบลตะโหมดอำเภอตะโหมดจังหวัดพัทลุงและนี่ก็เป็นภารกิจของหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาค่ะในการดูแลช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในพื้นที่ค่ะ